เอาคนขายรู้ไม่รู้ก่อนเอางี้ก่อนเออผมเคยเป็นคนขายที่ไม่รู้ด้วยนะจำกรณีกางเกง Abercrombie อ่ะที่ตำรวจเขามาจับผมมาสินค้าลิขสิทธิ์ผมไม่รู้ รู้ก็ไม่ขาย ก็ผมไม่ใช่คนนิยมนิยมทางนี้เนี่ยทีนี้มาคนประเภทที่สองก็คือคนขายอะรู้ แต่มันไม่มีกฎหมายมาจับไงเนี่ยมันไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะขายได้ไม่ผิดกฎหมาย ไม่มีไม่มีกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่มีไม่มีเจ้าทุกข์มามาแสดงตัวขายได้เลย ไม่ผิดกฎหมายด้วย ถ้าร้านเชื่อถือได้ก็ของแท้เออ ถูกไหมเนี่ยมันไม่มีก็เลยมีคนที่เขาขายกันบึ้มบ้ามทีนี้พอมันมีช่องว่างการตลาดตรงนี้ การพูดว่าเอ้ยอันนี้มันมันแท้สมมติเขาขายของการพูดว่ามันคือของแท้แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ก็ได้เงินตังค์ดีนี่หว่าใช่ป่ะ ก็แล้วแต่นะเพราะว่าบรรทัดพื้นฐานกฎหมายไม่มี แต่ผมจะไม่ทำเพราะผมมีความรู้สึกว่า มันไม่สนุกเราเราไม่ได้นำเสนอสินค้าที่คุณภาพดีให้เขาดูอ่ะเออแล้วเราพูดได้เต็มปากว่าเนี่ยมันของแท้นะพี่ราคาประมาณนี้นะถึงผมจะขายได้กำไรนิดเดียวนะพอผมขายได้กำไรนิดเดียวเนี่ยผมมาถ่ายเนี่ยถ่ายเพราะมันมีความสุขถ่ายเพราะมีเพื่อนถ่ายเพราะได้ศึกษาหาข้อมูลได้ค้นคว้า มันเป็นการพัฒนาตัวผมถึงแม้กำไรมันจะน้อยนิดนึงถ้าผมขายถูกกว่านี้นิดเดียวนะผมไม่ทำช่องแล้ว ผมไปซื้อสลากออมสินดีกว่าจริง จริงจริงจริงแล้วทุกวันที่ครูอยู่ยังไง ผมขายเสื้อผ้า ผมขายเสื้อผ้าอยู่ เจ เจ มอ ผมรับจ็อบทำงานครับครับรับทำโปรเจกต์ นั่นแหละเป็นงานของผมมาผมมีงานมันมีงานจ็อบงานอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งเลยนะถึงได้บอกไงคนเราบางทีมันไม่ได้ประกอบอาชีพเดียวผมผมถึงมาวางขายราคาแบบอย่างนี้ได้ก็ขายราคาอินเทอร์เน็ตที่เขาขายกันนั่นแหละ เออก็ขายได้ประมาณเนี้ยนะครับส่วนคนที่เขาไม่ได้ขายแบบนี้เขากำไรเยอะกว่าผมเยอะเลยนะผมบอกก่อนนะเออเพราะว่าเขาขายได้ตั้งหลายชิ้นน่ะ บางคนในทีทีเขาขายของปลอมจนทองเต็มมือ <laughs> ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเราเฮ้ยอิจฉาเขาเปล่าไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่อิจฉาหรอกพูดจริงๆนะไอ้นี่แบบใครจะว่ากระแดะก็กระแดะนะมีคนเอาทองมายื่นให้หนึ่งแผ่นผมยื่นคืนเลยผมไม่เอาผมไม่รู้ไปทำอะไร <laughs> เพราะบางทีคนเรามันเสพของไม่เหมือนกันนะผมผมเสพ ผมเสพติดกับความสำเร็จมากกว่าเออแล้วไอ้ผลลัพธ์ที่ได้อะเช่นได้เงินได้ทองแล้วเป็นผลตอบแทนมาอีกทีนึงแต่ผมต้องเสพความเสร็จประสบความสำเร็จก่อนโอเคไหมเดี๋ยวไปสนับสนุนเขา เอออยู่ๆมีคนเดินเงินมาแว่นผมเอาเงินมาให้แสนนึงผมเก็บกับเพื่อนไม่เอา มันไม่สนุกมันไม่ใช่เงินที่มาจากการทำประกอบสัมมาอาชีพใช่ไหมเออมันไม่ใช่เงินที่มาจากประกอบสัมมาอาชีพอ่ะก็ก็ไม่ทำอ่ะเออ แต่บางทีเรา เราเรียนเราเรียนจบเรียนอะไรมาเนี่ยบางทีครูก็บอกว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าถ้าคุณสามารถเผยแพร่ความรู้ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะเออ เออนี่ไงกูก็เลยมีอะไรเออเออกูรับปากอาจารย์กูไว้อ่ะกูก็มาเผยแพร่สิ่งดีๆดีกว่าเออเอาแค่ตรงนี้เลยอ่ะเออง่ายๆแบบเนี้ย <laughs> เออใช่ใช่ใช่อาจารย์เดี๋ยวผมมีอะไรผมก็มาเนี่ยเวลาผมไปบรรยายไปอะไรผมก็จะผมบอกกันเนี่ยแต่คุณจะทำตามผมไม่ทำแล้วแต่นะคุณอาจจะชอบคุณอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเดือดร้อนผมเดือดร้อนไหมผมก็เดือดร้อนแต่ว่าผมไม่ทำอ่ะ <laughs> มันเป็นความสุขความสุขแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันโอเคไหมฮะ ทีนี้ล่ะก็แล้วแต่คุณแล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นคนที่ศึกษาหาข้อมูลคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยของแท้มันเป็นแบบนี้นี่เองเนี่ยคือสินค้าคุณภาพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราลองใช้สินค้าที่มันมีคุณภาพตามที่เขาระบุดูซิว่ามันเป็นยังไงเอออะไรเงี้ยก่อนจากนะครับฝากไว้นิดนึง เมื่อวานมันมีมันมีรถรถมาจอดไอเขาจัดมอเตอร์โชว์ที่ที่หน้าเจเจมอ มันมีไอ Hilux ไอไอ Hilux ไอนั่นมาด้วยนะที่ผมอยากได้อะ Hilux แชมป์อะไอรถกระบะการพาณิชย์อะเขามาจอดมีหัวแล้วก็หางนี่ยังไม่ยังไม่มีไอไอกระบะมาวางข้างหลังนะผมเอาแล้วจูจูงไปจูงมือแฟนมาดูเดินมาปุ๊บนี่ไงคันนี้ไงที่พี่อยากได้แฟนกูมองเดินกลับเลย <laughs> รถอะไรหน้าคือปลาดุก ไม่เอากลับกลับไม่เอาไม่เอาเอ้ยไม่ดูสักหน่อยเหรอกลับกลับไปกลับไป กูเลยกูเลยไม่ได้ซื้อเลยทีนี้ แชมป์เปิดข้างกูเลยไม่ได้ซื้อเลย แย่นะคุณวิทูลเมียกูไม่เอา รถรถอะไรหน้ากับปลาดุกกลับเลย <laughs> ไม่สักหน่อยแล้วยังเขายังไม่ได้แต่งกลับกลับไป สวัสดีครับไป